นี่นะสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะฮะ มาบางกระเจ้าก็ต้องมาที่นี่ด้วยนะ นี่ สวน ศรีนครเขื่อนขันธ์นะฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าไฮไลท์เลยนะ ร่มรื่นนะฮะเป็นสวนสาธารณะ ที่ ให้เอาจักรยานเข้ามาปั่นได้นะ นี่มากับทีมงานนะฮะ ทีมงานเนยหอม168นะฮะ มาถ่ายคลิปกันนะ กับ ทีมงาน เนยหอม168นะฮะ นี่เขาเอารถจักรยานมาแต่ละคันนี้แบบ เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี้เสร็จแล้วเราต้องเดิน
ผมว่า เราเจอ กองแล้วน่ะ <laughs> กองใหญ่ด้วย
พี่เบน
จ๋า
ผมบอกแล้วสคริปต์ต้องมีให้เคลียร์ทางให้หมด
นี่นะฮะ เราเจอกองใหญ่แล้วนะฮะวันนี้
คุณไม่ใช่ wedding นะเป็นชุดนักเรียนอะ
กองใหญ่ด้วยนะฮะนั่นแหละฮะชุดนักเรียนนี่ก็คือนี่เลยล่ะละครเลยล่ะผมว่า <laughs>
เหมือนโฆษณามากกว่า
นี่นะฮะ
นักเรียนอยู่อย่างนี้เลย
จะเป็นบอร์ดวอล์กนะฮะเขาทางเนยหอม168นะฮะเขาเอาบอร์ดวอล์ก2คันเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าเขาแบบว่าเป็นชุดแต่งแต่ละชุดนะเป็นไลท์โปงนั่นเลยนะฮะ นี่นะฮะก็คือชุดแต่งที่แบบ ชุดแต่งรถนะดูดิ ดูนี่เขาดิ
ผมมีหน้าที่แค่นี้
หมดเร็วนะฮะ
ผมมีหน้าที่แค่นี้จริง
นี่นะฮะ ก้านแขนนะ แดงทั้งคันนะฮะ
เหรอนี่ยังไม่สวยอีกเหรอ
แล้ว นี่ก็อีกคันนะฮะ
โอ้ยังไม่สวยใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าตรงไหนมันสวยสำหรับเรา
นี่นะ อันนี้จะเป็น
เฮ้ยพี่คันนั้น
บอร์ดวอล์กนะฮะ
คันนั้นน่ะ
แต่งแบบสุดสวิงลิงโก้เลยนะฮะมีทั้ง rack มีทั้งอะไรครบเลย
ๆอันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณเซอร์หรือไม่ใช่อะไร
ที่เราขายคันสีเหลือง
ไอ้นี่อ่ะฮาวายที่แบบ
ถ้าใครสนใจนะฮะลองเดี๋ยวผมจะปักรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะแต่งอย่างนี้นะฮะ
คุณก็ไปถ่ายมานะขายไปแล้วสีเหลืองที่จะขึ้นไปนั่งขยมมา
แต่งเด็ดอย่างนี้เลยนะฮะใส่กระจกปานปหนึ่งมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะรถคันนี้
ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องมาหรอกคุณมา
นี่นะฮะ
หน้าที่
คุณอะ
นี่ฮะ
ผมมีหน้าที่แค่นี้
ตัวนี้เป็นตัวฉลอง 40 ปีดาวฮอนด้วยนะฮะเห็นบอกว่ามี100กว่าคันเอง120กว่าคัน คันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคันที่40กว่านี่นะฮะ50เท่าไหร่นะ57เลยนะฮะครึ่งหนึ่งเลยนะ
จริง
โอ้โห
มันดูตรงไหนอะครับ
คือเขาผลิตแค่ 100ประมาณ120 คัน
ไม่มันดูตรงไหนอะบอกหน่อยดิ
นี่ฮะตรงนี้ป้ายเนี่ย
เขาเหรอ
โอ้โหแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะผมไม่รู้ว่าจะซื้อได้ไหมนะ
ไม่ใช่หมายถึงคันละ 57อะเลข57 มีไหม
ฮะ โทร ฮะ ดูเบาะเขานะฮะเบาะเขาเนี่ย
ขอให้เขาตอบ
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วก็ รถใครนะฮะถ้าเกิดใครอยากได้ที่รถแต่งอย่างนี้นะติดต่อนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะแบบ จากบอร์ดวอล์กธรรมดาธรรมดากลายเป็นบอร์ดวอล์กขั้นเทพเลยนะดูดิโอ้โห สุดยอดจริงเลยนะเขาแต่งนะฮะ ไปเดี๋ยวไปละ ไปต่อนะ ตอนนี้อยู่ที่สวนนครเขื่อนขันธ์นะฮะสวนศรีนครเขื่อนขันธ์เราเจอกองถ่ายวิดีโอหรือถ่ายโฆษณาอะไรสักอย่างนะฮะไป สวน สำหรับผมนะฮะเอามิ้นมา นี่นะฮะเป็นมิ้น T1 นะฮะก็คือล้อ14 นิ้วเองชุดแต่งเป็น7 o'clock นะฮะ ไป search หายังไงก็ไม่เจอนะฮะ7 o'clock มาจากไหนไม่รู้ไป นี่มาถ่ายคลิปกันนะฮะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมนะคลิปท่องเที่ยว ถ้าใครอยากชมคลิปเต็มนะ ไปดูที่ช่องเนยหอม168ได้นะฮะเดี๋ยว เขาจะทำคลิปนะคลิปแบบว่ารายละเอียด นะ ของผมก็จะเป็นเรียวๆนะ ของผมจะเป็นกึ่งเรียวๆนะฮะแต่ของเนยหอมนี่เขาจะทำตัดต่อสวยงามเลยฮะมีเอฟเฟกต์มีอะไรวุบวับวุบวับเลยนะฮะแต่ว่าสรุปให้เลยว่าไปเที่ยวที่ไหนนะ แต่ว่าของผมจะเป็นบรรยากาศสบายๆนะฮะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลัง
ดูพี่ถ่ายคุณเลยยังเนี่ย
ไปฮะ ก็ถ่ายเรื่อยแหละไป
เขากำลังนี่เลย
เหรอเอาแล้ว
ไว้นี่ไงเอาไว้พี่
ฮะไหนมา ก็คือว่าทางช่องเนยหอม168นะฮะก็จะเป็น เหรอ เขาก็จะเป็นภาพสวยๆนะฮะ สำหรับภาพของผมนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
ไปตรงไหนอะ
ไหน
ต่อไปเหรอ
ทิศนำไปไหนไป
เราจะไปหอดูนกกันนะคะเพื่อนๆโหเพื่อนๆดูสิเย็นมากๆเลยอ่ะต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
เป็นไง เหมือนกับคิดว่าฝนตกเลยนะ
เหมือนเราขี่รถอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้เลยอ่ะคือแบบ
เนาะ
เย็นมากๆเลยอะค่ะ โหอยากให้เพื่อนๆ มานะคะพากันมาปั่นนะคะ
โอเคเนาะเป็นไง
เจ้าที่นี่คือ สวนนครศรีเขื่อนขันธ์ใช่ไหมคะ
สวนศรีครับสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ชื่อจะจำยากนิดนึงนะ
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์
ตอนแรกผมก็จำไม่ได้นะแบบโอ้โหชื่อแบบ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์
ว้าว
นี่ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คเลยนะฮะ
มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ก็คือตรงนี้ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสะพานกลางน้ำ
โอ้ยเราหน้าสีเลย ทำ TikTok นะขี่วนตรงนี้
ฮะ เอาสิเอาสิขี่วนขี่วนเอา ทำเป็นช็อตให้
งั้นเราหลบเอารถหลบก่อนนะ
อ่ะขี่วนนะเดี๋ยวจักรยานจอดตรงกลาง
ขี่วนเป็น TikTok อ่ะทำช็อตได้เลยอ่ะ
คุณเนยต้องขี่มาจากทางนู้น
อ่ะ
ไม่ขี่มาจากทางนู้นแล้ววน
คุณเอาให้มันวนรอบใหญ่ใช่ไหม
ไม่
งั้นคุณเอา
เอาจากทางเข้ามาแล้วมาวนตรงนี้ มันจะได้พอดี1 นาที
ไม่วนอย่างนี้ใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมทำให้
ไม่วนให้หลายรอบเลยก็ได้
ไม่เอาแค่1 นาทีพอ TikTok ไอเดี๋ยวทำช็อตให้ ขี่เข้ามาทางนี้นะ แล้วมาวนตรงนี้นะ อ่ะ
ไปเริ่มที่คุณเบนนะ
เป็นแนวสูงเป็นช็อต
โอเค
ทำช็อตนะฮะ
ไหนเลยวนมาให้หน่อย เย็นหน่อยเย็นเย็นเย็น
มาเลยตรงนั้นแหละ ไกลไปไกลไป <laughs> โอ้โหเป็นไง
จะตกท้อง
โอ้โหตรงนี้แนวนี้
ว้าวต้นไม้ทำยังไงดีวะ
วนเลยวนไป
วนอีกไหม
อีกรอบหนึ่ง โอ้โหมุมนี้นะ
ต้องระวังต้นไม้ข้างล่าง
นู่นนะมีสะพานกลางน้ำอยู่ตรงนู้นนะฮะ
เดี๋ยวให้อีกรอบ
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วพี่เบนตรงนี้เราไม่ได้ขี่อะไรเยอะหรอก เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับ
เอาอีกรอบไหม
รู้สึกเหมือนจะชอบนะฮะ
ไม่ใช่กลัวคุณยังเก็บไม่เสร็จเลยคุณเอายังอ่ะ
มันมียุงอ่ะ คุณหลวงระวังยุงนะครับ กัดผมไป3 ตัวแล้ว
ไป
โห
คือจริงๆแล้ว
รถที่จอดเมื่อกี้
ที่ผมแวะมานี่คือผมเลี้ยว